สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการสนามบินบึงกาฬบนพื้นที่กว่า 4,400 ไร่ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า 3,000 ล้านบาท ที่จะมีการก่อสร้างได้ในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงการนี้กันนะครับ จังหวัดบึงกาฬถือเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับท่าอากาศยาน 3 แห่งประกอบไปด้วยท่าอากาศยานอุดรธานีท่าอากาศยานนครพนมและท่าอากาศยานสกลนครนะครับแต่โดยรวมต้องใช้เวลาเดินทางเพื่อไปใช้บริการท่าอากาศยานไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมง จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่กรมท่าอากาศยานเริ่มศึกษาความเหมาะสมในการพัฒนาท่าอากาศยานบึงกาฬให้ตอบโจทย์ต่อความต้องการของการเดินทางของประชาชนอีกทั้งยังเพื่อสนับสนุนการค้าชายแดนเนื่องจากจังหวัดบึงกาฬอยู่ติดกับแขวงบริคำไซสปป.ลาวโดยท่าอากาศยานบึงกาฬนะครับถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่กระทรวงคมนาคมให้ความสำคัญเพราะเป็นโครงการลงทุนที่จะส่งเสริมพื้นที่เศรษฐกิจสนับสนุนการค้าชายแดนส่งเสริมระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออกถึงตะวันตกหรือว่า East West Economic Corridor แม้ว่าโดยรอบจังหวัดบึงกาฬจะมีท่าอากาศยานในจังหวัดใกล้เคียงอยู่แล้วแต่ภาพรวมก็มีระยะทางห่างเกิน 200 กิโลเมตรจึงเข้าข่ายในการขออนุญาตก่อสร้างท่าอากาศยานแห่งใหม่สำหรับท่าอากาศยานบึงกาฬจากผลการศึกษาเบื้องต้นจะใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 3,152 ล้านบาทประกอบไปด้วยอาคารที่พักผู้โดยสารพื้นที่ประมาณ 20,000 ตารางเมตรทางวิ่งหรือว่ารันเวย์ขนาด 45 เมตรความยาวทางวิ่ง 2,990 เมตรรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่อาทิ Airbus A320 จำนวน 180 ที่นั่งและเครื่องบิน Airbus 777-200 จำนวน 350 ที่นั่งโดยระยะที่ 1 จะรองรับเที่ยวบินในประเทศไม่ต่ำกว่า 4 เที่ยวบินโดยรองรับผู้โดยสาร 600 คนต่อชั่วโมงระยะที่ 2 รองรับเที่ยวบินในประเทศไม่ต่ำกว่า 6 เที่ยวบินหรือในประเทศ 5 เที่ยวบินบวกต่างประเทศ 1 เที่ยวบินผู้โดยสาร 1,200 คนต่อชั่วโมงนะครับโดยตัวอาคารนะครับออกแบบโดยการเอาอัตลักษณ์หลายๆอย่างของบึงกาฬมาเป็นแรงบันดาลใจเช่นรูปทรงอาคารจากหินสามวานรูปทรงซับซ้อนจากธรรมชาติแม่น้ำโขงเป็นต้นนะครับโดยที่ตั้งของโครงการนะครับอยู่ในตำบลวิสิตและตำบลโป่งเปือยอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬประมาณ 4,400 ไร่ตั้งอยู่ระหว่างทางหลวงชนบทหมายเลขบก.
3013 และทางหลวงเชื่อมโยงจังหวัดอุดรธานีถึงบึงกาฬในอนาคต มีระยะทางห่างจากตัวเมืองบึงกาฬและสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างห่างจากตัวที่ตั้งท่าอากาศยานบึงกาฬประมาณ 12 กิโลเมตร ทั้งนี้กรมท่าอากาศยานยังคาดการปริมาณผู้โดยสารและปริมาณเที่ยวบิน โดยประเมินว่าในปี 2572 หรือปีแรกของการเปิดให้บริการ จะมีจำนวนผู้โดยสาร 149,172 คนต่อปี และจะมีจำนวนเที่ยวบิน 1,244 เที่ยวบินต่อปี หลังจากนั้นจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยคาดการณ์ในปี 2602 คาดการปริมาณผู้โดยสารสูงสุด 494,000 คนต่อปี และมีจำนวนเที่ยวบิน 4,120 เที่ยวบินนะครับ เมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะเพิ่มความสะดวกสบายสนับสนุนการท่องเที่ยว สนับสนุนเศรษฐกิจ เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับจังหวัดบึงกาฬนะครับ มีโครงการก่อสร้างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 มีการปรับปรุงถนนหนทางอื่นๆ และการสร้างถนนใหม่ในหลายๆจุด และโครงการถนนตัดใหม่จากอุดรยิงตรงถึงบึงกาฬระยะทางกว่า 155 กิโลเมตร จะเป็นเส้นทางที่ส่งเสริมเศรษฐกิจในจังหวัด และเชื่อมต่อไปยังภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีๆนะครับที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า หรือข่าวที่น่าสนใจอื่นๆ เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ